สบายดีพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง พบกับช่องบ่าวปรีชาเด้อพี่น้อง บรรยากาศอยู่แคมของพี่น้อง เฮามา มื้อนี้ก็สิไปยามมองน้อยพี่น้อง ยามลอบ ยามเบ็ด ใส่เบ็ดไว้สองหลัง แล้วก็ใส่ลอบ ก็ยามมองน้อยเนาะ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวพี่น้อง น้องตีน้องต้าเพิ่นก็ลงใส่บาตรนำแม่พี่น้อง บ่าวปรีชาก็มาผู้เดียว ทีแรกว่าจะให้เพิ่นมานำ แต่มื้อนี้วันศีลเพิ่นเลยลงใส่บาตร เลยมาผู้เดียว น้ำก็ขึ้นแฮงพี่น้อง นี่บรรยากาศแคมของ โอ้ น้ำเต็ม น้ำเริ่มขึ้นแฮงแล้วพี่น้อง มองเขาก็บ่ได้ลง บ่ได้ไหลหลายมื้อเนาะ ก็มีคนไหลอยู่พี่น้อง คนไหลมองหลายอยู่ อากาศเย็นๆ ตอนเช้าๆ เนาะ อันนี้น้ำของเต็มตะพัง ไปฮอดเวลาใส่เบ็ดพี่น้อง แต่ก็บ่าวปรีชาก็ยังบ่ทันมีเวลาลงมาใส่เนาะ เพราะว่าอันนี้ก็ใส่ไว้แต่ตอนเช้าวานนี่พี่น้อง เบ็ดก็ได้ ยังคาเฮ็ดเวียกไถนาหว่านข้าวอยู่พี่น้อง แล้วจากเวียกเขาก็สิมาใส่เบ็ด เอาจิหล่อให้เป็นเหยื่อเนาะ ใส่เบ็ดตามตะพัง ตามพุ่มไม้ ใส่เอาปลาเคิง แต่มื้อนี้ก็ใส่ไว้สองหลัง ก็บ่รู้ว่าสิหมานอยู่บ่เนาะพี่น้อง แต่ก็ไปลุ้นนำกันว่าสิหมานหรือบ่หมานนี่ บรรยากาศตอนเช้าๆ ลมพัดเย็นๆ พี่น้อง อากาศเย็นๆ <coughs> ไม้ก็สิหลาย เพราะว่าน้ำขึ้นแฮง ไม้ก็หลาย คนไหลมองก็มีอยู่พี่น้อง ไหลมองก็ใส่ลูกมองหลายพี่น้อง เพราะว่าน้ำขึ้นแฮง เราต้องติดลูกมองใส่หลาย แต่บ่าวปรีชาก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดมองลงมาหลายเนาะ ยังบ่ทันมีเวลา พุ้นแหละ แล้วหว่านข้าวหว่านนั่นพี่น้อง ยังสิลงมาหลาย บรรยากาศ อากาศก็เย็นๆ พี่น้อง ตอนเช้าๆ บรรยากาศแคมของ ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานเนาะ เฮาก็กางมองน้อยไว้นำ พอได้ปิ้ง เพราะช่วงนี้เฮาบ่ค่อยได้ไปหาเนาะพี่น้อง กางมองไว้พอได้ปิ้ง พอได้ป่นยามเช้าพี่น้อง ยามเฮาบ่มีแนวกิน บรรยากาศดีๆ อากาศสดชื่น ไปพี่น้อง ไปลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่หมานเนาะ พี่น้อง บรรยากาศบ่อนเฮายามมองพี่น้อง ก็สิเป็นห้วยเนาะพี่น้อง เป็นห้วยเข้าไป น้ำมันสิเข้ามานำห้วยนะ เฮาก็สิเข้าไปยาม นี่ก็เป็นปากห้วย บรรยากาศแคมของเนาะพี่น้อง มองเฮาก็สิอยู่ในพี่น้อง อยู่แบบเฮาไปใส่ตามปลายน้ำแก่งพี่น้อง บ่ปลาเพิ่นสิขึ้นไปเนาะ เพิ่นสิขึ้นไปอยู่แถว เพิ่นแบบปลาขอกปลาขาว เพิ่นสิรอบืนขึ้นนะพี่น้อง บืนขึ้นในห้วย เฮาก็ไปใส่ไว้แถวปลายน้ำแก่ง ปลายน้ำห้วย น้ำของมันมาขึ้นไปแล้วเฮาไปใส่ไว้ บรรยากาศพี่น้อง ตะเว็นก็กำลังสิขึ้นเนาะ เวลาประมาณ 6 โมงปลาย อากาศก็ดีดีพี่น้อง เย็นเย็น บ่าวปรีชาว่านี่ก็ข้างสวนนั่นนี่พี่น้อง บ่าวปรีชาว่าอยากเฮ็ดตูบเป็นหยังนี่ เวลามาเฮ็ดเวียกก็มาได้ พอมาเช่า มานอนเล่นเนาะ บรรยากาศอยู่ห้วยอยู่ฮ่องพี่น้อง นี่ทางเข้ามา ถ้าช่วงน้ำขึ้นนี่แฮงเต็มเลยเนาะ เต็มตะพังไปฮอดเทิงพุ้นแหละ แถวหมากหินนี่ท่วมเบิดแหละ น้ำขึ้นหลายๆ แต่ซุมื้อนี้น้ำก็ขึ้นบ่หลายแล้วพี่น้อง บรรยากาศดีดี อากาศโงนหินพี่น้อง งามบ่พี่น้องนี่ พี่ดาถ่ายรูปเนาะ อันนี้อยู่ในห้วยพี่น้อง อันนี้คือจะเป็นปากห้วย แต่ก่อนมันจะมีลิงพี่น้อง ลิงเพิ่นมาอยู่ในถ้ำตัวนี้ แต่ก่อนเพิ่นเห็นดุลิง พวกลิงพวกหยังเพิ่นมาอยู่หลายโตอยู่เลยพี่น้อง นี่มันเป็นถ้ำเข้าไปเนาะ เพิ่นก็สิมาอยู่ในถ้ำ ลิงในป่านะ บ่แม่นลิงเลี้ยง นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นถ้ำ ถ้ำลมคนบ่ได้พี่น้อง เข้าไปข้างในพุ้น บรรยากาศก็ดีดี อยู่แคมห้วย อยู่ห้วยอยู่ฮ่อง เบิ่งพี่น้องว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานเนาะมื้อนี้ สิมายามมองนะพี่น้อง นี่ก็เห็นสองโตพี่น้อง ก็เริ่มยามเนาะ สองโตเฮาก็สิได้ปลดเนาะพี่น้อง พี่น้อง ปลาเฮาก็พอได้ปลดอยู่เลยพี่น้อง ปลาก็ถืกอยู่เนาะ ขาตั้งกล้องก็บ่มีพี่น้อง บ่ได้เอามา ยังสั่งซื้ออยู่นี่ ปลาก็พี่น้องถืกอยู่นี่ เขาอยู่ มาทางนี้ก็ดีพี่น้อง ก็พอได้ปลดอยู่เนาะพี่น้อง พอได้ปลดอยู่ บรรยากาศอยู่ห้วยอยู่ฮ่องเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ดี พี่น้อง ตอนแรกก็พอได้หมกอยู่พี่น้อง ก็สิมาลุ้นตอนที่สองเนาะ นี่พี่น้อง ตอนที่สอง เอาใส่ไว้แถวหินเนี่ยพี่น้องนี่ น้ำห้วยมา น้ำแกงมันก็จะขึ้นมาเนาะพี่น้อง มันจะเป็นหมากหินอยู่กลางห้วยเนาะพี่น้อง พี่น้องลุ้นนำกันตอนที่สองว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ถืกอยู่เลยพี่น้อง นี่ก็มาผู้เดียวเนาะพี่น้อง ก็จะบ่ได้ถ่ายตอนปลดให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งแต่ตอนมันถืกเนาะพี่น้อง มองหากลางแถวห้วย ขี้เหงื่อหลากหลายหลาย ขี้เหงื่อมันไหลลงมาโฮมกันเนาะ ก็มานี่แหละพี่น้องนี่ ปลา โอ้พี่น้อง ดิ้นได้อยู่พี่น้อง ก็ถืกอยู่ได้พี่น้อง พอได้ปลดอยู่พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาปลดซอยบ่าวปรีชาเด้อ ปลาขาวน้อย พอได้หมก พอได้ปิ้งเนาะ ปลาใหญ่เฮาก็บ่ได้ค่อยลงหาพี่น้อง เพราะยังคาเวียกเนาะ นี่ก็มาหาปลาน้อยก่อน ถืกดีอยู่เด้ พอได้ปลดอยู่ได้ พอได้กินเที่ยงกินแลงอยู่เนาะพี่น้อง พอได้ปิ้ง พอได้ป่นสู่ลูกสู่เต้ากินอยู่ <laughs> ยามมองก็พอได้หมกพี่น้อง ปลาคือก็บ่ค่อยถืกปานใด ยามมองแล้วก็สิไปยามลอบนะพี่น้อง ยามลอบ ยามเบ็ดต่อ ลุ้นกันเด้อพี่น้องว่าสิมานหรือบ่มาน ยามลอบยามเบ็ดก็ เดี๋ยวก็สิได้ออกจากห้วยเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ห้วยอยู่ฮ่อง อากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย วิวก็สวยเด้อพี่น้อง วิวงามนี่ บรรยากาศหมากโงนหินเนาะ ธรรมชาติงามๆ นี่พี่น้อง อันนี้สิเป็นท่าสวนบ่าวปรีชาเนาะ ทางในห้วย แคมห้วยเป็นท่าสวน นี่ทาง อากาศก็ดีดีพี่น้อง อากาศบริสุทธิ์ วิวก็งาม ข้างนอกลมพัดเย็นวอยๆ เอา หลังจากที่ออกมาแต่ห้วยก็สิไปยามลอบต่อเนาะพี่น้องนี่ ลอบก็สิใส่ตามแคมของพี่น้อง ตามป่า แคมป่าพี่น้อง ใส่ลอบไป คนละมองก็เพิ่นก็ได้อยู่เลยพี่น้อง แต่บ่าวปรีชาก็ยังบ่ได้เฮ็ดมองเนาะ ยังบ่ได้ซื้อมองใหม่ ยังบ่ได้ซื้อด่าง เพิ่นผู้ แบบครอบครัวเพิ่นมีคนหลาย เพิ่นก็สิมีเวลาลงมาไล่เนาะ เพราะว่าเพิ่นมีคนเฮ็ดเวียกแทน เฮาส่วนบ่าวปรีชาก็ผู้ชายผู้เดียวเนาะพี่น้อง ในเฮือนนี่ก็สิบ่ค่อยมีเวลาลงมาปานใด นอกจากเฮาว่างเวียกอีหลีพี่น้องจั่งสิลงมาได้ สิลงมาหาอยู่หากิน อันนี้ก็มาหาตอนเช้า พอได้อยู่ได้กินเนาะ หาแต่ตอนเช้า บางเทื่อก็ตอนแลง บางเทื่อตอนแลงก็บ่ได้ลง มากางมองไว้ กางมองยามลอบ ยามเบ็ด ส่วนสิไหลมองนะบ่ได้ค่อยไหลปานใด น้ำขึ้นแฮง บรรยากาศดีดี มีแต่ป่าหนามพี่น้อง หนามหลายนี่ หม่องที่สิใส่เบ็ด บัดยามน้ำขึ้นแฮงกว่านี้พี่น้อง ยามเฮาว่าง ก็สิมาใส่เบ็ดแถวนี้แหละนี่ ตามป่านี่แหละ ปลาเคิงเพิ่นมักเข้ามาพี่น้อง มาหากินปลาน้อยแถวป่าแถวเหง้าไม้ เหง้าหนามนี่ หม่องใดฮกๆ เพิ่นมักอยู่ เข้ามาอยู่ เฮาก็สิใส่แถวฮกๆ ตามป่า ก็สิใส่ไม้เสียบเบ็ด แล้วก็หย่อนลงไปเนาะ ให้มันคุงขี้ดินพี่น้อง ใส่หมากหินซ้ำไว้ เพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็ บ่เทื่อเพิ่นเห็นเพิ่นก็สิสวบกินอยู่ลุ่มพู้น บัดเวลาเอาขึ้นเฮาก็จะได้มุดเอา บรรยากาศแคมของ พี่น้อง หลังแรกได้ปลาขาวตัวหนึ่งพี่น้อง หลังแรกแหกหมานนะพี่น้อง ได้ปลาขาวตัวหนึ่งส่ำฝ่ามือนี่พี่น้อง พอได้ปิ้ง ปลาอีเก้งนะพี่น้อง ปลาสะกางนะ เดี๋ยวเราจะได้ปลดเนาะ พี่น้อง ยามรอบหลังแรกกะหมานอยู่พี่น้อง นี่ได้ตัวหนึ่ง พอได้ปิ้งพี่น้องนี่ ปลาอีเก้งเนาะ ตัวงามๆ เลยพี่น้อง ตัวแรกแหกหมานเนาะพี่น้อง เราก็สิไปลุ้นหลังต่อไปเด้อพี่น้องนี่ บรรยากาศแคมของเนาะพี่น้อง อากาศดีๆ อันนี้เป็นโป่มองของเพิ่นนะพี่น้อง โป่มองของชาวบ้านที่เพิ่นกางมองไว้ ส่วนหลายจะเป็นปลานาง ปลาหนูพี่น้องมักถืก ปลานาง ปลายอนเพิ่นมักถืก เพราะมันเป็นน้ำเวินนั่นนี่ แล้วก็ว่างๆ ก็สิลงมาตกเผียกพี่น้อง แบบเผียกลอยเอาปลานาง ตามเวินตาม พาพี่น้องไปลุ้นหลังต่อไปว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะ พี่น้องก็มาฮอดบ่อนยามรอบมาแล้วพี่น้อง หลังสุดท้ายรอบบ่าวปรีชาเอาลง หักเอาลงมาสามหลังพี่น้องมาใส่ หลังที่สองก็บ่ถืก อันนี้ก็หลังที่สาม หลังสุดท้าย นี่พี่น้อง เบิ่งใส่รอบ ประมาณนี้พี่น้องมาลุ้นกันเนาะ สิหมานบ่หมานเนาะพี่น้อง นี่เบิ่ง หลังสุดท้ายก็บ่มีหยังถืกเลยพี่น้อง สิมาส่องเบิ่งเบ็ดนะ เบ็ดก็สิมีหยังถืกอยู่บ่ คือบ่ตีงบ่หนิงแท้ สิน้อยอยู่พี่น้อง ก็บ่ค่อยหมานเนาะพี่น้อง มาลุ้นนำกันนะพี่น้อง มาเบิ่งส่องเบิ่งเบ็ดกันพี่น้อง เราก็สิได้เมือเนาะพี่น้อง เมือก็เมือเฮ็ดเวียกต่อ เมือไถนาหว่านข้าวต่อเนาะ ก็ลงมาหากินก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง พอได้หมกได้ป่น บรรยากาศแคมของเนาะ ก็สิฮกเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่หญ้ามันจะขึ้นหลาย เฮาบ่ได้มาหาเลาะเบิ่งใส่หนูนะ เก่าฮกไว้มีหนู หนูจนพรเนาะ เพิ่นมักอยู่ บรรยากาศอยู่ของ มื้อนี้ก็บ่มานปานใดแต่ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง พอได้ป่นได้แจ่ว อากาศดีๆพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าก็ครึ้มอยู่พี่น้องแสงแดดก็ยังบ่ทันออก ท้องฟ้าครึ้มท้องฟ้าสีครามอยู่ฝนสิตกบ่ บรรยากาศอยู่แคมป์คลอง อากาศก็ดีดี ก็มาเอาถ่ายนะพี่น้อง โอ้บรรยากาศพี่น้อง คนไหลมองคนยังหลายอยู่เนาะ เขายังบ่ได้สิได้เมื่อเลยพี่น้องเมื่อเฮ็ดเวียกต่อ อันนี้ก็ปลาที่เราไปหามื้อนี้เนาะพี่น้องก็พอได้ เนาะพอได้ปิ้งอยู่พี่น้องพอได้ปิ้งได้ป่นอยู่เนาะ ก็ประมาณไปได้แต่ก็พอได้อยู่ได้กิน คลิปนี้ก็จะได้ฝากบรรยากาศไว้สำนี้เนาะพี่น้องฝากติดตามช่องบ่าวปรีชาช่องเจฟลาเด้อพี่น้องออมแอมสาวลาวมอต้น บรรยากาศอยู่แคมป์ของเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสุขสันต์หรรษา สบายดีพี่น้อง